สวัสดีค่ะ nangmai ไพ่ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nangmai ยิปซี channel นะคะ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube นะคะ แม่หมอจะมาทำ random นะคะ ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขาจะติดต่อมาไหม เขาอยากติดต่อมาหาคุณไหมคะ และเขาจะติดต่อมาไหมนะ เขาอยากติดต่อมาหาคุณไหม และเขาจะติดต่อมาไหม เอา <laughs> อ๋อ เออ เออ <laughs> เขาอยากติดต่อมาหาคุณไหม และเขาจะติดต่อมาไหม อ่า โอเค เข้าใจ <laughs> เข้าใจยังไหมหมอเนี่ย เข้าใจ <laughs> เดี๋ยวมาดูก่อนว่าเขาอยากติดต่อมาหาคุณไหมนะ <laughs> เขาอยากติดต่อมาหาคุณไหม แต่แล้ว อืม อยากนะคะ เขาอยากติดต่อมาหาคุณนะ อืม อยากจริงๆ เพราะเขาชอบคุณ เขาชอบคุณมากๆ เขาอยากติดต่อ เขาอยากเป็นเพื่อนสนิทกับคุณ เขาอยากแบบสนิทกับคุณ อยากได้แบบได้ได้คุยกับคุณ ได้ติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ เนี่ยค่ะ แปดไม้ เขาอยากติดต่อสื่อสารกับคุณจริงๆนะคะ อยากติดต่อ อยากพูดคุย อยากสนิทสนม อืม ไม่ได้อยากห่างไปไหนเลยนะ แล้วเขาจะติดต่อมา แล้วเขาจะติดต่อมานะ ต้องรอก่อนนะ รอช่วงเขาว่าง <laughs> รอวันเธอว่างนะ เออ ตอนนี้ ตอนนี้นะ เงียบอยู่ เขาอยากจะติดต่อหาคุณนะ แต่ตอนนี้เงียบอยู่ รอก่อนนะคะ ยังไม่ว่าง กำลังวุ่นวาย โอ้โห ยุ่ง นู่นนี่นั่นเลย ยุ่งมากๆ งานอะ ยุ่งเกี่ยวกับการงานนะ แล้วก็ยังยุ่งกับ อ่า ธุระส่วนตัวอีกนะคะ แต่เขาอะอยากติดต่อกับคุณแน่นอน แล้วก็จะติดต่อมาหาอย่างแน่นอนนะ อืม เพราะว่าคุณคือยอดดวงใจของเขา อือฮึ นะ เขามี เขาเรียกว่า มีความรู้สึกให้กับคุณเต็มสิบเลยทีเดียว อยากติดต่อมาหาคุณค่ะ และจะติดต่อมาหาคุณนะคะ แต่ไม่ใช่ตอนนี้และเร็วๆนี้ยัง ยังเขากำลังวุ่นวายอยู่ อ้าว แล้วจะติดต่อมาเมื่อไหร่ ถามต่อ ถามต่อ นะ อ้าว แล้วจะติดต่อมาเมื่อไหร่ล่ะจ๊ะ อืม ตอนนี้ไม่ใช่ ตอนนี้ ยุ่งวุ่นวาย แล้วจะติดต่อมาเมื่อไหร่จ๊ะ <laughs> นะ เออ จะติดต่อมาเมื่อไหร่ ให้คำตอบสิคะ คุณแม่หมอ อืม แม่หมอมองว่า ถ้าไม่ภายในเดือนนี้ <laughs> ก็อาทิตย์นี้ ไม่ภายในอาทิตย์นี้ก็อีกเดือนนี้ เออ <laughs> เขาจะติดต่อมาแน่นอน ภายในอาทิตย์นี้นะ อย่างเร็วอย่างช้าก็ภายในหนึ่งเดือนนะ อืม แม่หมอมองว่าอย่างนั้นนะ ภายในอาทิตย์นี้อาจจะก่อนหรือหลังก็ได้ นะ ตอนนี้คือยัง เฮ้ย ไม่ติดต่อมาทำไมทำไมถึงไม่ติดต่อมา <laughs> ถ้า เขาไม่ติดต่อมาแล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร อ่านะ ตอนนี้อะนะ ตอนนี้คือยังไม่ติดต่อนะ ก็อีกรออีกสักพักหนึ่งนะ แล้วช่วงที่เรารอเนี่ย ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะ ถ้าไม่ติดต่อมา อืม ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรล่ะจ๊ะ ตาเดวความสัมพันธ์ก็น่ะ ต่างคนต่างอยู่ ดูแลตัวเอง ให้อย่างมีความสุขเยียวยาตัวเองนะคะ ก็คือ อืม อยู่กับตัวเองไปก่อน <laughs> อีกนะ อีกใบหนึ่ง อยู่กับตัวเองไปก่อน ตอนนี้นะ คุณอย่าเพิ่งติดต่อเขาไปเลยนะ เพราะว่าเขามีปัญหาหนักมากมากมากเลย อยู่เงียบๆไปก่อน เดี๋ยวเขาติดต่อมาเองนะ คุณแค่ส่งจิตส่งใจไปให้กำลังใจเขา แค่นั้นก็พอนะ ตอนนี้นะ เขายังไม่ติดต่อหาคุณนะ แต่ว่ามีโอกาสจะติดต่อมาอย่างแน่นอน รอรอรอก่อนนะจ๊ะ นะ ความสัมพันธ์จะดีขึ้นนะจ๊ะ จะดีขึ้นอย่างแน่นอนเลยนะจ๊ะ รอก่อนนะจ๊ะ อย่าเพิ่งติดต่อเขาไป เขากำลังยุ่งวุ่นวายอยู่นั่นเอง อืม และที่นี่เขามีอะไร ฝากมาบอก เขามีอะไรฝากมาบอกคุณนะ ในค่ำคืนนี้ เขาฝากมาบอกว่าขอบคุณนะที่ได้กลับมา อ่า อยู่ในความสัมพันธ์นี้อีกนะ แล้วเขาก็ฝากมาบอกว่าขอโทษนะที่ทำให้เสียใจ คือยังไม่ได้ตอบอะไรกลับมาเนี่ย ก็ ก็ ก็ขอโทษก่อนนะคะ แล้วก็แบบ อืม คุณน่ะ คุณน่ะเป็นคนเดียวเท่านั้นที่ ที่เขา เขารักนะคะ แต่เขายังไม่พร้อมที่จะติดต่อมานะ ตอนนี้นะ ฉันก็ขอให้เธอมีวันที่ดีไหม ถึงว่าเขาก็เป็นห่วงเป็นใยคุณอยู่นะ อยากให้คุณเนี่ยมีความสุข แต่ว่า <laughs> คือความสุขของคุณก็คือเขาอะ แต่เขายังไม่ติดต่อมาตอนนี้ แต่จะติดต่อมาก่อน รอก่อน จะติดต่อมาแน่ แต่รอก่อน นี่ไง รอหน่อยนะ เออ มันมีใบแบบ รอหน่อยนะ รอสักนิดนึง อะไรแบบนี้นะคะ ก็จบไปนะ ใน random นี้ แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ จาก nangmai ไพ่ยิปซีซีซี